หลายว่าเขาหลายว่าเขาซื้อใกล้ๆนะบ่
เออ
นี่วัวก็เป็นวัวเหรอ
วัวต้องเป็นวัว
จะเป็นเชือกได้ยังไงเนาะ เอาละเอาละ
มันลึกจะหวาน
ห้าสิบหก เดี๋ยวขึ้นเพิ่มเลย
บอก
มันใจหลายที่พวก
ซื้อนัก
ซื้อหลายเอาหลายว่าเขาหลายว่าเขาซื้อใกล้ๆนะบ่
มันใจเพียงอัดนะเพียงอัดเนาะ
ฮัดครับ
เดี๋ยวไหน
เอาไว้ติดก้างเนี่ยครับไว้ติดก้างเอาไว้เป็นปั้นปลายครับ มาข้างกับฟังซื้องัวหลายแกแบบมีเวลาตัดหญ้า <laughs> กินเฟียงของตัดของแค่นั้นครับ
เพียง เพียงเก่ากินดีอยู่แต่เพียงใหม่รุ่นมาเดียวเพียงเดียวนี่จะเคยกินเดี๋ยวนะบอกเนาะ
ครับ แม่นเนาะ อืม ตีว่า สามมันเป็นน้องนี่เนาะนี่เป็นน้อง
อืม
มันสามปีน้อง สามแม่ลูกเลยนะแล้วก็แหมสองกู้เนาะก็เนาะ
สองกูไม่ลูก
ครับ ว่าเปิ่นติดเละๆมันๆหน่อย เลี้ยงดี ซื้อซื้อง่ายครับบางครั้งไปคล้องๆแข้งๆมันก็ เนาะ
โอ้นี่เป็นขายง่ายหัวเป็นงาม
แม่น แม่นแน่นว่างามขายง่าย
หัวอ้วนหัวนี่มันเงา
อืม
สำหรับสวนฟาร์มความสุขครับความสุขง่ายๆตีคนกันยังได้วันนี้ปลามา ซื้องัวก่อนซื้องัวก่อนหลากเนาะนี่เนาะฝั่งมาซื้อนี่ ของเปิ่นมี สามแม่ลูกกับ สามแม่ลูก กับกูแม่ลูกสองกูเนาะ เป็น สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวเนาะ เจ็ดตัวหกตัวกับ หกตัวเจ็ดตึงเกิดไหมเนาะ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวหลากก็ถูกแต่วันนี้จะไปหลากเอ่องัว ที่ซื้อไว้วันนั้น สามตัวแล้วก็ของผู้ช่วยเอหกเป็นเก้าตัวครับ เรียบร้อยแล้ว เราไปหลากหัวดูบรรยากาศการเอางัวขึ้นดีกว่านะ อันนี้อยู่ในสวนไปเลย เอามาสองกันครับวันนี้ เอาเฟียงตัวก้นมาแต่ สามกันก็เอาเหมือนกันให้ประเดือนมาจ่วยเหมือนกัน อันก็ได้หลากสองเที่ยวสามเที่ยวโอ้โหจะหมดกันครับ เดี๋ยวรอดู รถกันไหมครับเราจะถอยรถมาให้กันหนึ่งมันบ่ปอครับต้องจ้างเป็นมาข้างเพื่อนกับบ่ว่างเนาะเอาก็ มาแล้ว โอเคครับไปพอตี ขอกไปเลยครับ
พอแล้วว่าใครมาหัวก็จอดที่ปากทางอะไรกี้
ครับ มาหลายคนอยู่ครับ อยากบอกเจ้าเปิ่นนี่บ่ได้ ก็เปิ่นว่าไอ้บ่ได้
จะมาเอาเอานี่เหรอเจ้
เอาเนี่ยครับ
นี่แกเกี่ยวง่ายลูกเนี่ยบอกแกกี้แล้ว
อ๋อบอกคืออะไรล่ะครับล่ะ
เออ
นะครับ
บอกว่าปุ่นไข่มาเอาหัวก็หันงูมานี่เนี่ย
ครับ ครับของปอกับมีฮั่นแหละของปอ
ผมเป้
เออของปอนี่กะ
เออ
เออปอมาขายกะ
โอ้ขายแต่ลูกมันมีตัวใหญ่ขายมีแต่ตัวน้อย
<laughs> ปูโน่ปูใหญ่โน่
ผู้ใหญ่นั่นมันหัวหลานมันก็อยากขายอยู่
ครับครับ
เอาไว้เอาไว้เป็นปอกัน
ถ้าจะได้กระเอิ้นกันเนาะ
เอาไว้เป็นปอกันเขาไปวัดนี่รถตรวจดูแล้วกัน
ครับ นะครับพอแล้วสี่สิบเจ็ดนั่นนะกระท้องสี่สิบเจ็ดตะดุ้งหยง
แหงกันไปวะ
<laughs> มันมาถึงเตี่ยครับมันมาถึงเตี่ยเนาะ
แหงกันไป
นี่ยังจี้ขายม่วนครับหัวสาวปลาย หัวหัวใหญ่แก่มันมันขายบะม่วนครับ
อืม
เขาเต็กเขาเนี่ยครับป่อ
อืมอืม
มันมีคนซื้อบักกี่คนกว่ามันจะเต็มล้ำบอกหัวหัวใหญ่นี่มัน
นึกว่าเอาส่งลงเสียดอย่างเดียว
แม่นครับ หานี่ตัวปูนในตัวมันมันน้อยถ้าหัวใส่น้อยนี่มันหลายเนาะ
อืม อืม
ของกันอยู่ต่างซื้อนะ
เดี๋ยวเอารถเสียบไปหาตัวให้
ครับขอบคุณหลายๆครับมาหลายคนเก่าอยู่แต่กลัวแบบ มาผมก็มาหันง้อยแน่กลัวเป็นว่าอยู่ไหน
อ๋อแกแกก็นึกว่ามาเอามาแกก็เลยโทรถามแล้วหวานมาเอาไปไหนเนี่ย
เออ
อ่า ไม่ได้โทรกันสักครั้ง
นี่มาถึงขอกไปแล้วครับ เลยนี่เอาสามตัวตีมาซื้อว่านั่นเนาะ มีกูไม่ลูกกับปูปูใหญ่ปูสองหมื่นปลาย ตัว แต่ตามันมีตำหนิตามันจับ เขาก็ซื้อตามลักษณะงัว ตาม ตำหนิงัวราคาก็ลดหลั่นกันลงมาครับ ถ้า ตัวไหนตี ตาจับหางดอกขาทกขาถอนก็ ราคาก็ตามนั่นครับนี่ครับนี่นี่ปูนี่ หัวสาวปลายลายครับนี่ แต่ตาแต่ตาฟังนี่มันเป็น โดนโกงเลยเป็นว่าตาปิดไปให้แล้ว ตาบดีเนาะ แต่ถ้าเอาไปเป็นปอนี่งัวจะนี่ขึ้นเร็วนะ หมายถึงว่าขึ้นหืนเร็ว ขึ้นแม่น มันจะแห้ง มันติดออกไทยๆนะ พอตา ตามันจับ นี่ยิ้ม เอา YouTube แล้ว เนี่ยสามตัว นี่กู กูไม่ลูก ลูกไงหรอก ตอนนี้มันเป็นว่ามันแต่งไป ตอนนี้ตาจับ
เนี่ย
ครับ
นี่
ตาจับนี่ก็
เออนี่นี่ได้เนี่ยเนาะ
เอาสาวไป ยังงัว กูสาวไปมา
นี่ได้
แอบไปทางเพศหน่อย
งัวคอกนี่เป็นแบบเป็นเจียกครับงัวปู้ใหญ่น่ะก็บ่เคยเจาะนะตอนงัวแม่นี่ก็เคยเจาะมาก่อนแต่บ่เคยมัดเนาะ มันก็เลยจะใช้ดิ้นหน่อยงัวปู้ใหญ่นั่นก็เจาะตอนใหญ่จนอันตรายเนาะต้องมี คนช่วยเจาะไปสองไปสามเนาะ มีคนดึงคนคนเจาะคนเนี่ยตั้งนะเดี๋ยวเราก็เจาะตีขอกไปเลยครับไปเจาะตีการมันก็ยุ่งแหมเจาะตีขอกถ้ามันแน่นหนาก็ ลวดเจาะไปเลยครับแล้วก็เอาขึ้นรถเนาะเป็นเจียกเป็นปอนี่ ยากครับถ้าไปรับจ้างเจาะเอาแป้งครับอันตรายนะ
นั่น นะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเชือกตรงแม่ก่อนบ๊อบ
เรียบร้อยแล้ว
เออ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหันเลย
เอาได้ละ
เออซื้อรถมาก่อน
ได้ละ
ปีนี้ไม่ได้ละ
รถซื้อได้ก่อน
ได้มาได้น้องพี่ครับ ดึงอย่างเดียวเอารถมาดึงเลย หัวไม่เป็นเชือกไม่ใช่เหรอหัวก็เป็นวัวเหรอ
วัวต้องเป็นวัว
จะเป็นเชือกได้ยังไงเนาะ เรียบร้อยครับเอาขึ้นสามตัว
เป็นพัน
สามกูไม่ลูกเนาะ แม่ แม่งัวแล้วก็ลูก ปูไง
นี่ วัวเดี๋ยวนี้เลี้ยงไปเถอะยิ่งใหญ่ยิ่งถูก
ฮะ ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงสิ แพงไปหน้าสิ
เลย
เอาไปเดือนเนาะ
ฮะ พอพอพอเขาได้ยินอย่างนี้
พอเดือนดูยมยมนะวันนี้
ยมกันเดี๋ยวต้องหูแตก
เจ็บแขน
ดูยมยมนะวันนี้
คอยคนร้อยเล่ จะใครดึง เมื่อคืนนี้รัดไม่หญิงร้องโอ้ยเลยยังไม่สวย
อันนี้ลูกนี่น้องมัน
แต่นะ
ซื้อน้ำหวานด้วยกันแป๊บ เรียบร้อยครับ เจาะดังสองตัว ไปเจาะกาดมันอิด นี่ ขอกเป็นแข็งแรงอยู่ครับเจาะเลยสองตัว แล้วก็ไปลงกาดเนาะ สามแม่ลูก หนึ่งคู่แม่ลูกทู่ใหญ่ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปซื้อน้ำส้มน้ำหวานให้ไปกินด้วยกัน รอรถส้มมาหลากรถครับรถขำ รถ รถขำ ฝนปัญหาหน้าฝนเงี้ย ขำคิปเปอร์คิปโป ถ้าแดดกับฝั่งไปหลากอะ ถ้าบ่หลากอะ ฝนห้ำลงมากับหลากได้หมดแล้ว ขำคิปเปอร์เดี๋ยวเขา นี่เอาเฟียงไปแล้วก็ เดี๋ยวเอารถนี่ไปซื้อน้ำส้มน้ำหวานกันนึกว่าจะเลี้ยวง่ายเนาะ กลายเป็น เหมือนไหมล่ะเข้าแล้วเปล่า ครับยังไม่ได้กินก็จะนี่ ครับ ชื่อน้ำส้มน้ำหวานให้เปิ่นนี่เปิ่นเอา ดึงงัวขึ้นนี่ รถไถดึงครับรถติดลม โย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  เอาละเอาละเอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยเอาละเอาละเอาละป่ะ
เอาละ เอาแล้วโอ้ โอ้ โอ้
<laughs>
ดีกูกล้าบอก
ขอบคุณครับ อ่าเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
โอ้โห นิดหน่อย
อ่าไปสิ
โอ้โห
นมก็มี
ขอบคุณครับเอาคนละขวดบ่นม
เออเอา
เครื่องดื่มคนละขวดเนาะ
ครับ
ครับ
เอาเลยเอาเลย
ขอบคุณครับ
เป็นล้านเสียแล้ว
เอาป่ะนม
นี่ไปได้อย่างนี้ต่อเอาอย่างหัวไปแหลกต่อเอาเดี๋ยวเดียวตายเป็นตัวเดียว เดียวต่อ
เราได้ครับป่ะ
เอาแล้วกันเดี๋ยวเอาเอาหน้าหน้าเฮ้ยมาตอนนี้เฮ้ยเอา ฮะ เอาตังค์ไหนเนาะ
เราได้
เอาแกที่ สามร้อยก็ได้เนาะผมแกให้ นี่แกเนี่ย
มีมีสองร้อยอ่ะ
เกี่ยที่พอตะกี้ เออล้ำแล้วก็เนาะ เอานี่นี่ เอานี่เนาะ ขึ้นมา เอาลงก็ขึ้นละ
เนี่ยไปต้มทุกวันนะ
นั่นเนาะแกไม่โลดน้อยแล้วจักผมมาจากนี่
สอนผมคืออ่ะ
ครับ
โอ้
เออ
ไอ้น้องอย่ากลับก่อนนะ เดี๋ยวเอาเฟียงไปให้ที่หลังเลยเหรอแล้วเย็บมันลูกกัน
เดี๋ยวเนี่ยก็
เย็บมันลูกหัว
เนี่ย
บ้านมัน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวฝางฟางไว้ที่หลัง
ครับครับนี่นะพอนะครับ
น้อง ของผู้ช่วยเอนู่นว่าจะได้
เดี๋ยวปล่อยไปลากเอากันไปเนี่ยต่อไปเด้อ
ค่อยหมอหน้ากันเด้อ ตันกันวันนี้เดี๋ยวไปเงียบแล้วก็เอาฟางไปลงแล้วก็ไป
เดี๋ยวปล่อยไปใส่กับ
มาเจ้าเอาไปลงกาดเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ตอนบ่าย แดดเป้งเป้ง มาเอางัวแหมตีนะ แหมหกตัวให้ลากไปสองตัวเหลือแหลมสี่ตัว เดี๋ยวนี้นะ เปลี่ยนมาสองกันเหมือนเดิมครับ กี่แวะไปกลับบ้านไปเอาหญ้าไปให้งัวแล้วก็เฟียงเนาะ เดี๋ยวก็มาตัวเปิ้นนี่แหม สองกันเหมือนเดิมครับจ้างประเดือนสองรอบนี่ เกี่ยวไปกูหนึ่งแหละ ว่า เกี่ยวไปกูแหละ
แล้วตอนนี้มาอีกสองคู่
เอาไปฉีดจะได้
กูไม่รู้ ครับ
ไปฉีด
ไปเย็บมันลูกมาครับเมื่อกี้
มันจะได้มันเกิดมัน
มันทะลักครับ ทะลักบ่นักแต่ครับบอกแล้ว
อยู่เขาไปละ
ครับเย็บละ
คุณหมอ คุณหมอคะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ
มาครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วเหลือสอง
มันไม่ออกกะ
เรียบร้อยแล้วครับเอาขึ้นสองกูแม่ลูกแต่มันมีหกตัวนะปอมาเอาแบบเจ้านี่แต่เขาเขาพักไปกินเข้าไป เย็บมันลูกงัวมา เอาไปกูละเจ้านะปอมาเอา โหนะ เฮียมแก้มไม่ไปเลย เดี๋ยวไปเอาแหมหกตัว เรียบเรียบร้อยแล้วครับ เอาขึ้นไป แม่งัวตัวแล้วก็งัวซื้อ งัวซื้อสองตัวแล้วก็งัวก๊อกตัว งัวสาวเนาะ เหลือแหม สองกูไม่ลูกก็ ใจกูไม่ลูกกับตัวแม่ใหญ่เนาะ
เอาแม่นี่มาก่อนบอก
เป็นเจ็ด
หรือเอาแม่ลูกน้อยมาก่อน เออ
เชือก
อ่ะ รับไว้รับไว้เดือน นั่นกา ช่วยกันทำมาหากินอย่างนี้ดีลูก
ยานะจากหม้อหมดสนุกด้วยเดี๋ยว
อ้าวเอาใส่ซ้อนด้วยลูก
ได้ได้ก็มัดมัดก่อนเดี๋ยวมัดไปก่อน
ฮะ โอ้ตีลูกแข็งคอ พูดทำไม ทำไม
เกี่ยวคอคนดีเนี่ย
ไหนล่ะโอ้ไปไหนเนี่ย
เรียบร้อยนี่ว่าเป็นเกียก
อ๋อแล้วใช่ไหม
นี่ป่ะ
ได้สิขอนี่นะ ได้แล้วกัน นี่ขอนี่เอาเอาเอา
เรียบร้อยครับ เจ็ดตัวหกตัวกึ่ง เจ็ดตัว <laughs> เอ้จ่ายตังค์กันดีกว่า เรียบร้อยละ
อ่าน้อยเดี๋ยวเป็นสองลำหมดก่อน
ดู ไงแต่ก่อนบ่ให้เนาะป่ะเนาะ
ก่อนห้าก่อนซื้อตัวเดียวมันก็
ได้กะ
จุ่มจุ่มมันนี้จุ่มมันนี่ได้มั้ย
เออก็เอาไปตั้งตอนนี้ลูกเขา มันลูกตรงเดียวกัน มันลึกเจ้าอัน
แต่เจ้าสองหมื่นหกแล้ววะล่ะ
สามหมื่นหก สองหมื่นหกก็เจ้ามาหา
สามหมื่นหก
เอามือเดียวกัน
สองสามสี่
มาเอาพวกกันเลยกัน เนี่ย เออ
สองหมื่นนะป่ะเนาะ
ผู้เล่นนะเฮ้ยหน่อย ผู้เล่น ผู้เล่นี่มัน นี่มันกันเดี๋ยวกันไป
ครบ
ก่อนมันอยากจะได้ผู้ครับแม่ลูกไปปุ้นไปตันเขายาเขาไอ้ลูกซื้อไปให้ก่อนกับเขาตังน้อย
แล้วก็ มันจะมูเดียวกันก็อันนี้
เดี๋ยวเขา
ครบเรียบร้อยแล้วป่ะเนาะ
ขายแล้ว
อาจจะได้อยากเลี้ยงไว้อย่างสักตัวก็ว่ากันทำกำเนาะ ก็ว่าย่างก่อน
อย่าเข้าไปหาก็ไปเอาไปมาสัก
ได้ครับครับ
เชือกมัดยาง
ไปเอามาปูที่
เจ็บมาเจ็บพังเลย
เอาเชือกก่อนพ่อ
ให้เขาไปสองตัวเอาห้าสิบบาท ในฐานะ
ใจดีจัดเลย
อย่างนั้นอย่างนั้นไม่มีใครจ้างแล้วทุกกระพง
ใจดีจัดเลยอ่ะ ใจดีจัดเลย
ใจอยากจะได้แล้ว บายบาย
บายค่ำแล้ว
ค่ำแล้ว
ทั้งวันวันนี้
หักได้เอ่ย
ค่ำแล้วนอนที่ไหน
หลักจะได้ก็ได้หลับมา
อะไร
วันนี้ก็คลิปนี้ก็ติดนี่ก็ หลาก หลายรอบเนาะสองหลับสองวันสามวัน ถ้าใครต้องการงัวจะได้หรือมีงัว อ้วนหรืองัวอยากได้งัวเลี้ยงก็โทรมาครับศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหกสองเก้าศูนย์หก หรือจะแอลการตลาดนัดผู้ท้องจังหวัดพะเยาก็ได้ครับ ขอกตีซีนับจาก ตั้งหน้าเนาะ แถวกลาง ไม่เอาหามาพอราคาก่อนก็ได้ครับมาอู้จากันก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิป มอกเอี้ยเนาะเดี๋ยวติดหน้าว่ากันไหมครับนี่แล้วละเดี๋ยวเอาไปลงกาดนัดนี้หมดละ วันเสาร์นี่ ติดกับจานขาย แล้วนะครับ เสี่ยงมาเสี่ยงในอัปเดตผมกำเนาะ ผมครับ เอามาลงของว่าตีขายก็ขายไปแล้วเนาะแต่ว่าตีหลากมาก็เหลืออันนี้ สามแม่ลูกกับกูแม่ลูกนี่กูแม่ลูกแดงนี่กับ สามแม่ลูกนี่สามแม่ลูก เท้าปลายครับ เนาะมาเนาะ สามสิบไป
เห็นไหมว่ายังมกเออยังถ้ารอมกแข็ง ดูดีดิขายอะไรก็ได้ขายของผมดูอยู่ได้ ผมช่วยกันดึงเจ้านี่ช่วยดิ ผมช่วยเลยนะถ้าสี่สิบยังไม่ช่วยยักสองก้อนอ่ะ